นะ เขาบอกว่าเขามีผัวอยู่แล้วนะอันนี้ผมไม่ทราบ ผมไม่ได้ไปสานสัมพันธ์กับเขาเลยไม่รู้ <laughs> แม่แซ่บจริงหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> นะ ผมเนี่ยไปฟังช่างตั้มมาแล้วผมก็งงผมก็เลยต้องเอ้ยมาขึ้นไลฟ์ถาม FC ดูมาไล่เรียงกัน อันนี้เข้าใจแล้ว แสดงว่าความสัมพันธ์ของ B กับ C เนี่ย ขาดสะบั้นแล้วถ้าพูดกันขนาดเนี้ย นะ พูดกันขนาดเนี้ย นะครับ นะ คือ B เนี่ยรู้สึกเป็นคนเจ้าแผนการเหมือนกันนะB เนี่ยหลายเรื่องนะ ตอนนี้เนี่ย เล่นอีจันไรอ่ะตอนนี้อีจันไรโดนขึ้นใต้น้ำอยู่มันยังไม่รู้ตัวนะ เมื่อกี้ไปดูคลิปนาทีมาอยู่ ช่างตั้มบอกเขาโดนใส่ร้าย นะ ก็งงเหมือนกันอ่ะอยู่ๆเขาไปลือว่า C ไปมีอะไรกับ A ได้ยังไง คือแบบ มันไม่น่าเป็นไปได้อ่ะ คราวนี้ C มันก็เดือดร้อนนี่ คนเขาไปลือกันแบบนั้นอ่ะแต่ช่างตั้มบอกโดนใส่ร้ายใช่ไหม มันพูดถึงความเป็นไปได้มันยาก แล้ว A น่ะ โทรหา C เมื่อกี้เขาพูดเองนะ A โทรหา C ตอนตี 2ตี 3อ่ะ มันทำให้รู้สึกว่าผิดปกติหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับนะ มันทำให้ผิดปกติหรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบนะ เราไม่ทราบ เราก็มาเล่าสู่กันฟัง นะครับ พอเข้าใจแล้ว พอมาขึ้นไลฟ์นี่เข้าใจเลย เพราะว่า ไปฟังช่างตั้มมางงแล้วผมก็ฟังจนจบนะฟังแต่ต้นจนจบเหมือนกัน แต่ขำเนี่ย <laughs> มีฉากอะไรนะตอนนี้บอกว่า อะไรนะเอาไม่ได้
ว่า
หอยเป็นเนื้องอกอะไรอ่ะ มีฉากนี้ด้วยฮะ
ก็เลยชวน คนนึงไปเป็นเพื่อน ไปก็คืออีซีมันก็เล่าว่ามันรู้ปัญหาแล้วล่ะ อีพอไปปุ๊บนี่ คือ
ก็เป็นฟังช่างตั้มนะครับนะ แล้วไม่รู้นะคนเล่าเป็นยังไง นะครับ มัน อุตนานไปดูช่องแอดหมิงขึ้นใต้น้ำเข้าใจ คนที่เคยอยู่ฝั่งนู้นน่ะเขาพูดเรื่องขึ้นใต้น้ำดีนะอย่างสอดอย่างเงี้ยอย่างหนิงอย่างเงี้ยนะครับนะ อีจันไรมันยังไม่รู้ตัว อีจันไรมันยังคิดว่าเขายังเอามันอยู่ โธ่ไม่รู้จักคนฝั่งนู้นเสียแล้ว แล้วยิ่งเป็นแบบเนี้ย นะ อียานขย่มตายเลย เดี๋ยวคอยดู อียานก็เล่นอีจันไร หอยไม่เป็นเนื้องอกเอาไม่ได้ <laughs> ก็รอติดตามชมกันนะครับก็รอชมกันนะ ก็รอชมกันไปนะครับ EB EA EC มึนตึบเลย นะ พอไปฟังช่องช่างตั้มกูนอนไม่หลับเลยกูต้องมาขึ้นไลฟ์ถามดูดิใครกันว่า A B C <laughs> สวัสดีป้ายุพาครับ นะ ฟังแล้วนอนไม่หลับนะครับนะ สวัสดีหิวแสงนะครับ แม่ เอ๊ะช่องมันไม่เตือนหรือไงไม่รู้นะ สงสัยต้องไลฟ์แนวตั้งกันสักพักเลย <laughs> เดี๋ยวมึง นะ ก็คงจะความสัมพันธ์คงจะแตกอะดูแล้ว EC เนี่ยคงจะแบบ สุดๆแล้วอะไม่งั้นไม่ออกมาพูดหรอก คงจะแบบโดนนินทา โดนคนเอาไปพูดจนเข้าหู แบบสุดๆอะนะไม่งั้นเขาคงไม่ออกมาพูดนะครับนะ ก็ไปฟังดูฟังช่องช่างตั้มก็มันดีฮาดีนะครับฮาดี <laughs> อีซีแม่งโมโหจัดเลยตอนเนี้ย นะอีซีวุ่นวายเลยนะครับนะ BC ไปนะ ขนาดคนบ้านนอกทำคิดแผนการ นะ บีเจ้าแผนการ ก็คงจะเป็นเจ้าแผนการจริงๆแหละ ปั่นหัวกันจนแบบ นะ ตอนนี้ อีจันไลเนี่ยนะอีจันไลเป็นอีแซดแล้วกัน <laughs> อีแซด นะ อีจันไรเนี่ย คงจะกระเด็นอ่ะตอนเนี้ย มันยังไม่รู้ตัวมันนะ ผมไม่ดูคลิปมันอยู่เนี่ย ผมไม่ดูคลิปมันอยู่เนี่ย มันยังคิดว่ามันสำคัญอยู่นะ มันยังคิดว่าเขาเอามันอยู่ มึงไม่เคยโดนคลื่นใต้น้ำ มึงไม่รู้หรอกจันไร นะมึงไปฟังสอดไปฟังหนิงนุ่นจันไร มึงถึงจะรู้ว่าคลื่นใต้น้ำฝั่งมึงเนี่ยมันเป็นยังไง นะมึงไปฟังแอดหนิงไปฟังสอด นะสวัสดีคุณประยูนครับสวัสดีนะครับนะ มึงจะรู้นะรู้ซึ้งถึงคำว่าคลื่นใต้น้ำ นะเขาไม่เอามึง ก็กูบอกแล้วไงเขาขนาดเขาประกาศว่าเขาไม่ไปดูช่องมึงแล้วเนี่ย สวัสดีน้องพัดครับ เขาประกาศว่าเขาไม่ไปดูช่องมึงแล้วอะนะ มันหมายความว่าเขาบอก FC ไม่ให้ไปดูมึงจันไร นะแล้วมึงแถมมึงจะโดนขึ้นใต้น้ำอีก แล้วเท่าที่ฟังมาเนี่ย มันเหมือนเขาสั่งไอ้คนชื่อเดย์เนี่ยไปเล่นงานมึงด้วย แล้วจะบอกให้นะ ยูทูบเบอร์ฝั่งนู้นน่ะ มึงไม่ได้เกิดหรอก เขาเล่นกันขนาดนี้พวกมึงต้องไปเล่นอีจันไร ใช่ไหม ช่องเล็กช่องน้อยอ่ะถ้ามึงอยากเกิดตอนเนี้ยมึงต้องไปฟัดอีจันไรเพราะว่าอีบีเนี่ยเขาไม่เอาอีจันไรแล้ว แหมแนะนำไปหลายรอบ เฮ้ยยูทูบเบอร์ฝั่งนู้นมาฟัง ถ้ามึงอยากเกิดมึงต้องเล่นงานอีจันไร นะถ้ามึงไม่ไปเล่นงานอีจันไรเนี่ยมึงไม่ได้เกิด ช่องมึงก็น้อยคนอยู่อย่างนั้นแหละเป็นช่องเล็กๆอยู่อย่างนั้นแหละ สวัสดีน้องโรส <laughs> ไปฟังนิทาน ABC นี่งงชิหายเลย <laughs> ซัดกันนัวนะ ซัดกันนัวตอนเนี้ยนะ แล้วรอดูนะ อียานเนี่ยจะออกมาผสมโรง เล่นอีจันไรอีก เพราะว่าอีบีเนี่ยหัวหน้าเผ่าเนี่ยเขาไม่เอา อีจันไร มึงเสือกไปเล่นเรื่องใต้เตียงเขา <laughs> เท่าที่รู้มานะ เท็จจริงหรือยังไงไม่รู้นะ FC คอมเมนต์ได้อะนะ ของน้าตายสรุปจบเหรอเดี๋ยวไปดูของน้าตายนะครับนะ ยังไม่ได้ดูเลย เท่าที่รู้เนี่ยเขาไม่เอามึง นะ ทำยังเป็นพูดดีอยู่นะยังแบบ คือยังปลอบใจตัวเองอยู่อ่ะ มึงไม่รู้จักคลื่นใต้น้ำฝั่งนู้นแล้วนะ นิทานพี่มานก็ปวดหัว <laughs> ไปเจอนิทานช่างตั้มผมถึงตอนแรกผมว่ายังจะไม่ขึ้นจะขึ้นบ่ายๆสายๆ นะ ผมถึงต้องมาขึ้นเนี่ยจะมาคือเรื่องของเรื่องจะมาถาม FC เนี่ยแหละใครเข้าใจบ้าง มาเปิดอ๋อเข้าใจแล้วถ้าเราเข้าใจว่า A คือใคร B